เปิดตัว Yamaha R15 เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในตลาดรถมอเตอร์ไซค์ประเทศอินเดีย สำหรับรถสปอร์ต full fairing ในคลาสเริ่มต้นอย่าง Yamaha R15 เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม โดยโมเดลใหม่ในปีนี้ มาพร้อมกับตัวเลือกสีใหม่ Intensity White ที่สร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์สำหรับ Yamaha R15 เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นั้นยังคงใช้อัปเดตล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยยังคงจุดเด่นที่เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะแบบ เอส โอ เอช ซี ที่มีระบบ วี วี เอ เป็นระบบชูโรง แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ ตัวข้อมูลอย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์หลัก ได้ระบุว่าตัวรถมีกำลังสูงสุด สิบแปดจุดสี่ แรงม้าที่ หมื่น รอบต่อนาที พร้อมกับแรงบิดสูงสุด สิบสองจุดสอง นิวตันเมตร ซึ่งสเปคนี้ กลับมีกำลังที่น้อยกว่าเวอร์ชันที่ผลิตในอินโดนีเซีย ที่ทำแรงม้าสูงสุด สิบเก้า แรงม้า โดยมีแรงบิดสูงสุดที่เท่ากัน ในขณะที่อุปกรณ์มาตรฐานบนตัวรถนั้น จะเหมือนกับเวอร์ชั่นก่อนหน้า ทั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอแสดงผลที่มาพร้อมกับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Y-Connect และขอบล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในโมเดลล่าสุด ก็คือสีใหม่ Intensity White มีการผสมสีขาวทั้งตัว ตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลัง แถบกราฟิกเป็นแบบมินิมอล ด้วยลวดลายสีเทาบางๆ และสิ่งที่ทำให้ดูสปอร์ตขึ้นคือ การเพิ่มล้อสีแดง ที่ทำให้ออกมาดูเป็นแนวทางเดียวกับ Yamaha อาร์ เจ็ด เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสาม ที่เปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกันนี้ไม่เพียง Yamaha R15 และ Yamaha อาร์ เจ็ด ที่เปิดตัวในครั้งนี้ Yamaha อินเดียยังเปิดตัว Yamaha Aerox รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ที่มาพร้อมกับสีใหม่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มากกว่าเดิม อีกด้วย